สวัสดีจ้าพบกับช่องพี่อั๊วะพาแซ่บอีกแล้วเด้อจ้าวันนี้เราจะมาทำปลาราดพริกค่ะ มีคนขอมานะคะ แล้วก็เอาน้ำมันลงใส่จ้ะแล้วเราก็เอาพริกลงไปผัดเลยจ้า แล้วก็พอผัดให้หอมแล้ว เราก็มาใส่น้ำมะขามเปียกลงไปเลยจ้ะใส่ลงไปผัดด้วยกันเลยนะจ๊ะ แล้วขั้นตอนนี้เราก็จะมาใส่น้ำเปล่าจ้าใส่น้ำเปล่าลงไปเลยกะพอประมาณนะคะ แล้วเราก็จะมารอให้เดือดค่ะ รอให้เดือดสักแป๊บหนึ่งเราค่อยมาปรุงเครื่องปรุงรสนะจ๊ะนี่เดือดแล้วนะจ๊ะ แล้วก็ใส่เลยจ้ามีเราชอบยังไงเราก็ใส่เลยนะจ๊ะนี่เราชอบผงนัวจ้ะเราก็ใส่ผงนัวเลยน้ำตาลลงไปค่ะรสดีลงไปนะจ๊ะ แล้วก็น้ำมันหอยเล็กน้อยค่ะใส่ลงไปเลยนะจ๊ะ แล้วเราก็รอให้แบบมันเดือดๆนี่ซอสฝาเขียวเล็กน้อยจ้ะไม่ต้องใส่มากนะจ๊ะเดี๋ยวมันจะเค็มเกินจ้าแต่ขั้นตอนนี้เอาจะออกแบบเหมือนสามรสนะจ๊ะเผ็ด เปรี้ยว หวานเล็กๆหวานนิดๆนะจ๊ะไม่ต้องว่าให้หวานมากนะจ๊ะ เพราะว่าแบบ ชอบแบบ ถ้าหวานมากหวานโดดเลยมันจะเป็นเหมือนปลาเชื่อมนะจ๊ะ <laughs> แล้วก็รอให้เดือดเลยคนๆไปเรื่อยๆรอให้เดือดเลยจ้า นี่ขั้นตอนนี้เราชิมรสดูนะจ๊ะหน้าตาก็จะเป็นอย่างนี้ละจ้ะ ค่ะถ้าขาดอะไรเราก็เติมนะจ๊ะนี่เราไม่ขาดแล้วเราก็มาใส่แป้งจ้า ใส่แป้งมันลงไปนะจ๊ะให้มันเหนียวหนืดจ้ะไม่ต้องให้เหนียวมากนะจ๊ะเอาแบบพอดีพอดีจ้าแบบราดตัวปลาไปแล้วมันจะไม่ หนืดมากอะจ้ะ นี่ไงแล้วก็ พอแล้วเสร็จแล้วนะจ๊ะนี่ปลาที่เราเตรียมไว้ค่ะแล้วก็ตัดไปสองท่อนนะจ๊ะแล้วก็มาราดเลยจ้า ราดลงไปฉ่ำๆชุ่มๆเลยนะจ๊ะเราทำเองนะจ๊ะเราก็ราดเยอะๆจ้ะเราทำเองเรารู้รสชาติเนาะเราจะอยากใส่รสชาติไหนเราก็ทำค่ะ ทำแบบตามใจชอบเนาะจ๊ะเนาะเราก็ใส่เลยจ้า ลงไปเลยจ้ะ เสร็จแล้วจ้าปลาราดพริกสูตรสไตล์พี่อั๊วะพาแซ่บจ้ะ